ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel เด้อพี่น้อง ສະບາຍດີແລງວັນທີ ສິບສອງ ເນາະ ເຊິ່ງຫຼັງຈາກທີ່ໄປໂຮງຮຽນມາແລ້ວກໍເມືອເຮືອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍກັບອອກມາອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕອນເຊົ້າຫັ້ນຊ່າງເພິ່ນສະເໜີເນາະ ຢາກໃຫ້ໄປເບິ່ງຄອບຄົວໜຶ່ງ ເຫັນວ່າແມ່ຫັ້ນພິການ ລູກຫັ້ນຕາບອດວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍເດີນ ຕອນນີ້ກໍເດີນທາງມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າທາງທີ່ເຂົ້າໄປກໍແຄບມາກມາຍເລີຍ
เรากลับมาเบิ่ง
ຢ້ານເຮົາ ໄປບໍ່ ໄດ້ເດ້
มาบ่ได้บ่
ໂອ້ໂຫ
ได้อยู่ทางนี้
ระวังกระจกทางนั้นเด้อ
วิทย์อยู่ทางนี้
ได้อยู่
ทางนี้วิทย์ทางนี้วิทย์
ป้าพี่น้องเอ้ย ทาง
แต่ว่าซัมนี่ก็ยังถือว่าโอเคบ่ซ้ำน้องรับจ้างตอนนั้นอยู่อ๋อตอนนั้น
ก็ลงน้องนะบ่
เออตอนเฮาไปเหรอวะเอ้า
แม่นล่างวัดนะ
น้องนิวก็ไปบ่ตอน
ระวังก้อนหินใหญ่ทางนี้ได้ มันมีก้อนหินใหญ่ในตีนมันนี่วิทย์บ่นี่น่ะ
โอ้
เอ้าก็คือว่ากวมให้มันวิดอยู่เด้
ขึ้นไปเถอะ
เดี๋ยวในนี้ตีนี่
ปาดติโถ
ป้า
ครอบครัวคนพิการที่ทิพย์กำลังจะเดินทางไปหา แต่ก่อนเพิ่นเคยอาศัยอยู่ดินเปล่าว่างข้างซ้ายมือ แต่ว่าต่อมาเพิ่นได้ขายดินให้พี่น้องในราคา สี่หมื่น บาท เพื่อนำเงินดังกล่าวหั้นไปซื้อรถไถเฮ็ดนา หลังจากที่ขายดินเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ไปอาศัยอยู่เถียงนา และเรือนดังกล่าวก็ได้ม้าง เพราะว่าขายแต่ดินเนาะบ่ได้ขายเรือน ส่วนไม้ต่างๆเพิ่นก็สิเอาไปปลูกเรือนอยู่ที่นา แต่ว่าตอนนี้หั้นบ่ทันได้ปลูกเทื่อเนาะ อันนี้แม่นสำหรับข้อมูลที่ทิพย์ได้มาในภายหลัง แต่ว่าพอดีมีรูปประกอบในตอนนี้ทิพย์ก็ขออธิบายในตอนนี้เลย
มาเลยมาเลยได้อยู่ หักออกหักออกไปทางนี้หน่อยนึง โอ้ยเกือบยังน้อยหนึ่ง ไปไปกระจกกระจกนานไง ต่ำแล้ว เออได้อยู่หักมาพี่หน่อยนึง หักมาพี่ก็ได้มันยังลายอยู่ มาเลยมาเลย หักมาพี่มาพี่ เออไปจังที่ ทางนี้ยังลายอยู่ มาเลยบัดนี้ ไปไป
คันบ่มีของอยู่ท้ายรถก็สิปะรถไว้อยู่ก่อนที่จะเข้าทางแคบมาพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่าพอดีเอาเสื้อผ้าที่ว่าได้มาจากฝั่งไทยมานำมื้อนี้เผื่อว่าบางทีเพิ่นอาจจะมีความต้องการเนาะ ก็เลยถือเผื่อไว้ เผื่อได้ใช้ เผื่อได้ให้ เผื่อได้แจก
ผู้ใดมานะ
ไอ้ก็ลูกเพิ่นนั่นแหละไว้อุ้มเอายางบ่ได้
เอ
ไส
อย่างบ่ได้
แม่นบ่
ย่างบ่ได้คนมันมันชิบไปปี
บ่นี่หั่นได้พวกนี้หั่น
ใช้ผู้หนึ่งเขายังไปอุ้มอ้าวบ่
แม่น
อืม
โอ้ยเอามันไปบ่ได้
ผู้นี้หั่นบ่เห็นหุงผู้หนังนี่รถไทยนี่
บ่
อันนี้ทำบ่เห็นหุงนี่ตำไอ้ตำต่อออกไป
เอาจักคน
สามสามทั้งแม่หั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวเด้อเอาสิสัมผัสอ้ายก่อนเนาะเอา
มาเปิด
อันนี้หั่น
เดี๋ยวเด้อ
ที่บอก
เปิดแล้วอ่ะเนาะ
อันนี้อันเศร้าสี่มือ
เดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้ทีมงานก็ได้เทินเดินทางมาฮอดจุดหมายแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่แม่นเฮือนเพิ่นอีกอยู่เนาะ
แมน
เฮือนเพิ่นให้อยู่พุ่นว่าซั่นเพิ่นให้ย่างแต่พุ่นออกมาพี่เพื่อมาหาเฮาเนาะ
แมน ใส่ไม้กันเถ่ามาอืมย่าง
ย้านเฮาเข้าไปพุ่นบ่ ใส่ไม้กันเฒ่ามา
แมน
แต่เฮือนเพิ่นให้อยู่พุ่นบ่
แมนแต่นี่ไปประมาณสองร้อยกว่าลัก
เพิ่นอยู่
เออสองร้อยกว่าเมตร <laughs> สองร้อยกว่าเมตรนะเออ
เพิ่นอยู่กับลูกบ่
แมนอืม
คนคนที่ยังบ่ทันมาคือลูก
แมนคือลูกสาวเพิ่นแล้วก็ลูกชายเพิ่นอุ้มมานั่นอืม
ลูกชายหั้นเป็นคนลูกอุ้มลูกสาวมาบ่
แมนน้องอุ้มน้องมา
โอ้สิเดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่ง
ปลายปีปะ
ไปย่างไปเบิ่ง
เออ
อย่าไปเด้อ
ไป <coughs> อืม
แล้วคนไทยทาได้เนี่ยบ่
แม่นอยู่หั้นแหละ
เออเอออืม <coughs> แต่ว่าอันความยากจนนี่แหละยากจนกับกับพิการนี่แหละอืมตัวนี้แหละถอยเข้านี่เด้อนี่ให้หน้านี่เลย
อืม เพิ่นพิการแนวใดก็คนเป็นแม่นี่
พิการหันแนวนี้ตะบิดหันดีๆอยู่บัดเซียนเฮานั่งกันตอนแรกนี่ละตอนสามโมงสี่แกงหน่อไม้อะนะนั่ง
อืม
แบบสีเห็ดกินหันล้มเลยแล้วเอามาผาดเลยหันนะอืม
โอ้ล้มแล้วเป็นอัมพาต
แม่นล้มทั้งนางได้บ่แม่นว่ายืนได้
บ่ได้ไปหาหมอบ่ตอนนั้น
ไปจนฮอดโรงหมอแขวงผู้ก็ยังบ่ได้ดีอยู่
หลายปีแล้วบ่
เพิ่มได้ขั้นไรแล้วก็มาฮอดปัจจุบันอันเดือนเก่านั่นก็สิขวบปีแล้วอืม
โอ้หาก็ได้ปีเดียวเนาะ
แม่นยัง
สงสัยแบบมันกระดูกพลิกบ่จัก
สงสัยอยู่แม่นคงจะว่าแต่ว่าเฮาไปโรงหมอแขวงก็ตามแพทย์ตามหมอเพิ่นว่าว่าหั้นแหล้วเพิ่นว่ากระดูกเส้นเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นนั้นจักปี
ก็ เอื้อยของข้อยนี้
ผู้นี้เป็นเอื้อยของอ้ายบ่
แม่นเป็นเอื้อยของข้อยนี่แหละ
อ๋อนี่นายสร้างเด้อพี่น้องนายสร้างเฮ็ดโรงเรียน
อายุเพิ่นก็ประมาณสี่สิบปลายอยู่แล้ว
โอ้เป็นเอื้อยแท้ๆเลยบ่
แม่นเอื้อยผู้ต่อข้อยเลยนี่ฮะ
โอ้
นั่นแหละจังว่าให้ทางอันถ้าเจ้าเบิ่งเพิ่นแหน่
เอ้าเพิ่นพัดว่าย่างคืนไปได้หั้นนะ
บ่บ่บ่เอามาพี่เอามาพี่โลเอามาพี่
ไสก็ยังใกล้บ่เรือนเพิ่นน่ะ
ให้ได้ได้บนผาแยงเขียวๆหั่นแหละเอาแนมเห็นอ่ะ
โอ้ไกลเติบเนาะเดี๋ยวย่างไปฮอดเรือนเพิ่นก็ได้
อืมสองร้อยกว่าเมตร อ่านั่นแล้วอ่ะ เฮ็ดจั่งใดช่วงนี้แฮ่งลำบากลำบนอีหลีว่ะ
ครอบครัวเพิ่นนี่มีจักคนเกาะ
ผู้ชายหั้นสามผู้หญิงหั้นเวิ้งเสียหว่างแล้วนี่หว่างอันเดือนสองนี่น่ะ
เดี๋ยว เลานี่มีผัวบ่
มี
ผัวก็ยังบ่
ยังอยู่ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นละอยู่ทางปากซองพุ่นละเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม เฮ็ดงานหยัง
ก่อสร้างนี่ละ
นี่บ่ลูกสาวเพิ่น
แม่นอันนี้ก็ลูกชายนี่อันนี้ก็พิการนี่จังว่าเด้อตอนนี้ข้อยก็บ่ทันได้เบิ่งในสำนูนะ
จักจักปีนี่ผู้นี้ เดี๋ยวจั่งเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ้านเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง
แม่นแม่นโอ้ยว่ะ
หนึ่งนี่คือแม่ของเขานี่สองกับผัวเลาเนาะ
แม่น แม่น
แล้วก็มีลูกจักคน
เพิ่นนี้เบิ่งเด้ออันหญิงนั่นมีสี่เนาะเสียแล้วผู้หนึ่งเหลือสาม
แม่น ใช่แล้วผู้หนึ่งเหลือสาม
เออชายสามหญิงสามเหลือหกบาด
โอ้มีหกคนพู้นน่ะ
แม่นอันลูกชายกับผู้บ่เต็มก็มี
โอ้
ผู้เป็น
นี่
สะเงึกสะงากหั้นนะแบบว่าเฮา
เพิ่นอาบน้ำอยู่หนองเนาะ
เออใช้เวียกบ่ได้ว่าซั่นซะ
อืม
คนบ่เต็มร้อยคืออ้ายกกหั้นก็คือข้อยเว้าแล้วบ่เห็นหุ่ง
อ้าวแม่นบ่
มือตีนซาวสี่หั้นแหละแล้วก็อัมพาตพร้อมผู้นั้นก็อัมพาตบ่เห็นหุ่งหั้นแหละ
อืม
ผู้นั่งในรถไถหั้นแหละข้อยว่า
ผู้นั้นก็แม่นบ่หั้น
แนวนั้นแหละ แม่นหัดข้อยมาเลี้ยงเอาอะนะฮะ
อืม
แต่ว่าอยู่ในครอบครัวของเพิ่นแต่ลำบากยากจนหนักกว่าหมู่แล้วก็ข้อยก็เอาไปนำหั้นนะลูกของเพิ่นน่ะ
โอ้
ไปเลี้ยงนำแล้วก็จะขอความเป็นธรรมความช่วยเหลือนี่แหละ
แนวนั้นเนาะ ความเป็นธรรม
เบิ่ง
<chuckles>
เออซอยกันนี่แหละ <laughs> ถึงยากนี่ๆผู้นี้ก็ลูกชายเพิ่นนี่ย่างมานี่ฮัดเว้าบ่ออกอันนี้ลิ้นใหญ่อันนี้อันนี้
เอ้า
อืม
คือมีแต่แนวเป็น
จังว่าข้อยก็ยังว่าอยู่เว้าว่าก็อื้ออาอยู่
บ่แม่นเพิ่น เพิ่นกับผัวเพิ่นนี่พี่น้องกันบ่เอากันนี่
แม่นอันนั้นแหละ
แม่นบ่
แม่นพี่น้องกันหั้นแหละนะ
พี่น้องตระกูลเดียวกันเอากันแล้วมันอยากบ่อยากสมบูรณ์เนาะ
แม่ แม่นความตัวนี้ข้อยก็ว่าอยู่นำเจ้าเนาะ
อืม
ผู้นี้หั้นเป็นลูกอ้ายแต่ข้อยเป็นลูกน้องเด้แต่เขาหั้นมักฮักกันก็จั่งใดก็บ่รู้นำเขาแหล้วเนาะ
โอ้
<laughs> นั่นเขาเอากันข้อยก็ตัดสินใจบ่ได้ตัวน่ะฮะ
โอ้อันนี้แม่นลูกชาย
เออลูกสาวหั้นเสียสองคน
ถามเลาเบิ่งดูเวลาแบบสื่อสารกันแนวใดซะ
ไปจังหวะไผจังหวะมันนี่แหละแต่ว่ากินแล้วข้าวนะได้ช่างอะนะฮะ
โอ้ออกอยู่แต่ว่าบ่แจ้งปานใด
เออออก เออบ่ปานใดเด้คันเว้าไปหลายๆก็อู้อู้แล้วบาดนี้แบบบ่เข้าใจอีกแล้วบาดนี้
อืม อันนี้นี่เรือนคนหรือเถียงนา
เออเถียงนาอั่นลุงเขาแล้วโตดหั้นเด้ผู้สร้างเรือนนำกันสร้างโรงเรียนนำกันหั้นเด้
โอ้เพิ่นออกมาอยู่นา
แม่น
เอ๊ะอยู่พี้เขาใช้แต่น้ำนองบ่คือว่าเห็น
เออบ่
แม่คนหนึ่งเพิ่นใช้น้ำนอง
น้ำอืมน้ำนองแหน่แล้วก็ข้อยหั้นข้อยใช้น้ำใดข้อยไผข้อยฮอดเนาะ
เออ
เขาบัดบ่ดึงไผมาก็บ่ทันได้ตำน้ำบางเทื่อก็บ่ตัวนี้หั้นบ่มีหนองบ่มีหยังเรือนเขานี่ขอแต่ว่าน้ำสร้างหรือว่าหยังเขามาตำพอได้สูบอาบก็ยังดีหั้นนะ
อืม
ของเพิ่นนี่ คันเว้าแล้วก็เพิ่นก็ด้อยกว่าหมู่เอื้อยน้องหั้นนะอืม
คือว่ามื้อเช้านี่บ่ที่เว้าว่าลูกสาวสิบเจ็ดปีหาเลี้ยงหั้นบ่แม่นบ่
แม่นตัวนั้นล่ะ
ผู้นั้นผู้สิบเจ็ดปีหั้นก็อยู่นี่นี่บ่
อยู่นี่ไปแหย่หมูดอกหมูแดงแล้วแล้วมาขายหั้นเด้ๆๆเพิ่นย่างนั่นน่ะไปขาย
สิบเจ็ดปีว่าหั่น
แม่น
คือน้อยๆหนึ่ง
จังว่าเพื่อพอเพิ่นเขียนใส่นี่สมโนว่าสิบเจ็ดข้อยก็ว่าคือกันอันนั้นแล้วหวะ
แต่ว่าบางทีเนาะแบบโภชนาการบ่สมบูรณ์ก็อาจจะแบบว่าก็สิน้อยก็มีได้
เออ แม่นอยู่ตัวนี้
แต่ว่ารถจักรนี่ขี่มาได้ฮอดพี้เนาะ
ได้รถจักรหั้นได้ไต่ขัวไต่คะนองมาเลยนี่เด้เรือนของเพิ่นน่ะ
เออ บ่ว่าเรือนเพิ่นอีหลีบ่
แม่น
บ่แม่นเถียงนาติ
บ่แหละ <laughs> เรือนเพิ่นอีหลีนี่แหละอันนี้
อือ ป๊าบ่ได้คิดเดะว่าอยู่บ้านเรายังสิมีแบบนี้
อา
อย่าว่าเพิ่นมาอยู่เถียงนาแล้วอยู่เลยเรือนตั้งเป็นแนวนี้มาแต่ใดบ่
แม่นเป็นมาแต่ใดนั่นนี่ล่ะ
อ้าวแต่กี้แต่ก่อนนี่เพิ่นอยู่ไสซั้นนี่
เอ้าอยู่ในเทิงนั่นแหละแล้วก็เพิ่นขายดินน่ะไปซื้อรถไถห้างนี่เด้นี่พอได้แต่ส่ำนี้ละซื้อพอได้มาเฮ็ดนา
อือฮึโอ้อยู่กันแบบนี้เลยบ่
แม่นตีนเหล็กตีนหยังก็บ่มีนี่อันตีนยางหั้นนะมีแต่ตีนเหล็กนี่
เอามามันคือจ่อยแท้นี่
เพิ่นออกลูกเด้หั้นเด้ลูกน้อย
อืมคือสิกินบ่อิ่มเนาะ
แม่นความยากจนนี่ล่ะ
เอาบ่ได้มีข้าวมีน้ำเลยบ่
เอ๊ะข้าวก็น้อยเดียวในเตียงนั่นแหละนี่ข้าวก็นี่
โอ้ข้าวอันนี้
แม่นห้าหกสอบหนึ่ง
อืม อยู่จักคนก่อนได้นี่ลูกหกคนน่ะอยู่นำหมดเลย
แม่นอยู่หมดเลย
เหลือแต่ ผัวหั้นไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่น
พวกก็ไปวังไสได้ทิศหนึ่งอืมแม่น
ไปเฮ็ดหยังอยู่ปากซอง
ไปเฮ็ดก่อสร้างนำมันลุงน้าบ่าวแต่เจ้าแหล้วไอ้สิงบ่ไปพุ่นน่ะเด้อืม
บ่
ได้ยินผู้นั้นดึงไปก็ไปนำกันอืม
อืมเจ้าหั้นชื่อหยัง
เลย
อืม
ชื่อนุ้ยจักปีเกาะ
ได้บ่ฮู้
เราบ่รู้ว่ะ
สิบเจ็ดบ่พอจะว่าอันนี้สมนุหรือว่าเท่าใดคือว่าสิบเจ็ด
อืมสิบเจ็ดปี เพิ่นกำลังนึ่งข้าวเนาะเอ้าในเรือนนี่อยู่จักคน
แม่น บอกเพิ่นอืม
เรือน
แม่น
นับเอาจักคน
จักคน
หนึ่งมึงหนึ่งบักขาว
อืม
สองบักโหล
ตามเอามือ
สามอามุยสี่ใน
อืมห้าโต
ห้าเฮา
หก
หกอีแม่เจ็ดอีพ่อ
เจ็ดคน
โอ้แต่ตอนนี้พ่อบ่อยู่
อืม
อืมบัดนี้อั่นเจ้าเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวผู้เดียวเลยบ่
อืม
เอ้าแล้วอ้ายเอื้อน้องคนอื่นเดะซะ
เขาก็บ่ได้สนเขาก็ไปแต่เขา
เออแล้วโตหั้นเป็นผู้หาเลี้ยงหาหยังเอามือลงติมันร้อนวะ
แหย่ไข่มดแดง อืม
<laughs>
แหย่ไข่มดแดง
เอายามมืดไข่มดแดงเดะซะ
กะ <laughs> หาขุดจิหลอขุดกะปูนี่แหละหาไปหยังกัน
เออสบายดี เอฟ ซี ก่อนยังทันได้นะสบายดี
สบายดี
เคยรู้สึกเคยเคยรู้จักช่อง
อืม
YouTube อยู่บ่
ບໍ່
ได้ลิ้นโทรศัพท์อยู่บ่
อืม
ฮึโอ้บ่ได้ใช้โทรศัพท์
อืม
แต่ละมื้อไปหาหยังไข่มดแดง
อืม
มื้อหนึ่งได้จักพัน
ที่ก็ได้สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบก็ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทเนาะ
อืม อืมมื้อมันได้ มื้อ มื้อ มื้อบ่ได้ก็ที่บ่ได้จักดีก็มี
บ่ได้จักดีมีไปทุกมื้อเลยบ่
อืม บางมื้อก็ไปบางมื้อก็อยู่
อืมคันยามมดไข่มืดไข่มดแดงเด้ซะไปหาหยัง
ยามมืดไข่มดแดงก็ลางทีเขาจ้างดำไร่ดำนาก็ไปดำไร่ดำนา
โอ้ยามจ้างดำนาก็ไปดำไร่ดำนาคันมืดยามดำนาเด้ซะเผื่อสิดำนาก็หลายเดือนเด้นี่ไข่มดแดงมันก็หมดก่อนไปซะอีกบัดนี้
ก็อยู่นี่แหละ บ่ได้ไปทางใดบ่ได้มีหยังหาแล้วก็อยู่
บ่ได้มีหยังหาแล้วก็อยู่
อืม
อืมเป็นจั่งใดชีวิตรู้สึกแบบท้ออยู่บ่
อืม
มันมันรู้สึกแนวใด
ก็ เมื่อยคิดไปแล้วก็งง
คิดไปแล้วก็งงงงว่า
<laughs> จักสิหาอิหยังบ่ได้มีหยังหาก็อยู่แบบ โอ๊ย ทุกข์ยาก
ทุกข์ยากเราเคยคิดบ่ว่าชีวิตเราเกิดมาคือเป็นจั่งซี้คิดอยู่บ่
คิด
อืมบางทีเราท้อเราเฮ็ดจั่งใด
หายดี
บางทีก็ไห้ไห้ผู้เดียวเคยจ่มกับแม่อยู่บ่
เคย
เคยว่าอิหยังกับเพิ่น
ที่ก็เพิ่นใช้เมื่อยแล้วก็อยู่
<laughs> ใส่เมื่อแล้วก็อยู่
<laughs> อืม
อืม
ก็เพิ่นอยากหาย เมื่อยเดะเฮ็ดหลายแล้วก็เดะ อยากพักผ่อนแหน่
อืมบัดนี้เงินที่เราได้มาแต่ละมื้อหั้นมันกุ้มกันอยู่บ่
ที่ก็ซื้อพริกแป้งนัว
เออเอาลงอันนี้ค่ะ
ซื้อหมากพริกแป้งนัวที่ก็ได้
อืมซื้อหยังอีก
ซื้อ ยากิน ซื้ออันนั้น
ยากินไผเป็นหยัง
น้อง
น้องบ่
อืม
อืมน้องเป็นหยังบ่ค่อยสบายโอ้น้องผู้เพิ่นอุ้มไปน่ะบ่
อืม อืม
อืมแม่นเจ้าหาคนเดียวเลย
อืม
อืมเราก็รู้ได้ว่าบ้านเรามีจั่งซี้เนาะยังมีหลายครอบครัวบ่แบบแบบเจ้านี่
ก็มีแต่ข้อยนี่แหละ
มีแต่ครอบครัวเจ้าบ่อืมบ่อยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
ก็อยากไปหั้นแหละ บ่มีไผอยู่นำแม่
มีไผอยู่นำแม่เอ้าคือว่าครอบครัวอยู่หลายคนอยู่
หลายคนก็เขาบ่ได้เบิ่งแม่
เขาบ่ได้เบิ่งแม่เนาะ
อืม
ผู้ชายอยู่พี้คือพี่น้องรู้หั้นแหละพี่น้องบ้านนอกคอกนาคันบ่มีงานทำก็อันเดียวหั้นเนาะแม่นบ่อืมแล้วก็เลยมีแต่เจ้าเป็นเสาหลักเนาะ
อืม
สิบเจ็ดปีได้ยินเลาบอกอ้ายช่างบอก เอาไปเป็นทีมงานเฮาอีกบ่บุญมา <laughs> เอาเป็นหยังเศร้าวะเรื่องมันเศร้าวะ <laughs> บ่ได้เรียนหนังสือ
อืม
เรียนฮอดห้องได้จึงออกคือว่านับเลขได้
ปหนึ่ง
เรียนปหนึ่งแต่ว่าบวกเลขได้บ่
อือ ก็บ่ได้เป็น
เอาเจ้าคือนับเลขได้ซะเมื่อกี้นี่เวลาไปอั่นขายเครื่องคือหูเงินซะ
เราก็เรียนขายตอนหนึ่ง
เรียนขาย
อืม
หาเงินมาแต่ตอนอายุจักปี
แต่อายุสิบปี
แต่อายุสิบปีไว้ตอนสิบปีเพิ่นรู้อายุบัดตอนนี้เพิ่นบ่จื่อ <laughs> ส่วนนี่ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเองบ่
อือ
โอ้คือน้ำใส่นี่เด้เฮาใส่น้ำไม่ใส่นี่
ใส่น้ำน้อยน้อย
ลูกยืนดูมันควันเอ้ยเจ็บตีน
ใส่น้ำน้อยน้อย
ใส่น้ำในน้องนี่บ่
อือ
เอาน้ำกินได้ซะ
ไปตักอยู่สาง
อยู่สางอยู่ไส
พู้นแหละอยู่
อยู่ไสใกล้บ่
อือ
ไปตักตอนใดบัดนี้
มื้ออื่นเช้าก็ไปตักมันหมดแล้ว
เออแต่แต่ละมื้อไปตัก
อือ
แล้วกลางเว็นก็ไปหาแหย่ไข่มดแดง
อือ
แล้วไปกับไผบัดนี้
บางทีก็ไปกับอ้าย บางทีก็ไปกับหมู่
เออแต่บ่ได้ไปคนเดียวติ
อือ
อืมไปหานี่แต่แถวเก่าบ่หรือว่าย้ายหม้องไปเรื่อยๆ
ไปหาแต่ทางนี้แหละ บ่ได้มีหมู่ไป
มื้ออื่นก็ไปอยู่บ่แหย่ไข่มดแดงน่ะ
อือ
ไม่ไปบ่บุญมาลองไปเบิ่งว่าไปแหย่ไข่มดแดงนี่มื้อหนึ่งที่เราไปแหย่เนี่ยเราสิได้หลายปานใดลองติดตามชีวิตน้องมื้อหนึ่งเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเอื้อยสิมาอั่นแหย่ไข่มดแดงนำเด้อ
เผื่อเจ้าสิมา เขาสิไปก่อนบ่จัก เขาว่า
เออไปอั่นตักน้ำจักโมง
ไปแต่บางทีก็หกโมงเช้า
นี่ก็หกโมงเช้าอืมไปคนเดียวบ่ไปตักน้ำนี่
บางทีก็ไปคนเดียว บางทีก็ไปกับหมู่คู่แหล้ว ไปกับ
โอ้คิดว่าบ้านเราเซากินน้ำสางแล้วก็ยังมีอยู่เนาะเอามื้อมื้ออื่นเดี๋ยวสิมาติดตามชีวิตของน้องเบิ่งเนาะจักหน่อยหนึ่งข้าวแล้วแล้วออกไปพู้นเด้อมันใกล้สิสุกแล้วมั้ง
อือ
ให้หาเราอันหนึ่งข้าวสุกแล้วกันยัง
อืมก็ได้เนาะเอาให้น้องนึ่งข้าวก่อนเว้าหลายสิหายแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้พากล้องก็ถามเพิ่นเนาะแบบหาเงินได้เดือนหนึ่งประมาณใดเลาว่าบ่รู้เลยเพราะว่าได้มาแต่ละมื้อก็คือได้ซื้อก็คือหมักพริกแป้งนัวอิหยังหั้นนะ
ก็บ่หลาย ครบอือ อยู่หั้นแหล้ว
แม่นเป็นผู้เดียวหาหมด
เวียกบ้านการเมืองเรา
หก คนหกคนเนาะสมมุติว่าหาได้มื้อหนึ่งประมาณสี่สิบพันแม่นบ่ถ้าคนตายคนหนึ่งนี่เก็บเท่าใด
แม่น ติด สามสิบ
ซาวบ่สามสิบแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สามสิบ
สามสิบก็หมดแหละถ้าตายสองคนพร้อมกันเด้สี่สิบพันแม่นบ่พอเนาะ
โอ้ย หกสิบ
หกสิบเราหามื้อหนึ่งสี่สิบก็บ่พอ
แม่น ได้เป็นหนี้เขาเจ้า
ได้เป็นหนี้
แม่น
อืม
เพื่อหาได้พู้นแหล้วจั่งมาให้
แล้วบัดนี้ บัดนี้ โอ้แล้วเราจึงอันนี้เนาะ
<coughs> แม่น จั่งได้มาให้นะ อั่นประกันภัยก็ดาย
อืมคือสมมุติว่าเก็บเงินค่าโรงเรียนนี้เรือนนี้ก็สิได้ยกเว้นอีกนี่นะใช่บ่
อิงตาม
หาเช้ากินค่ำ
อิงตามทาง อั่น ถ้าเจ้าเว้าเนาะคันทางในบ้านเพิ่นบ่ได้ยกเว้นได้เก็บคู่คน
ล่มล่มแล้วบอกเพิ่นแล้วเฮือนใดหาเช้ากินค่ำให้ยกเว้น
อ๋อก็ได้
เฮาไล่แต่สี่ร้อยครอบครัวน่ะ
โอ้แม่นน่ะ
อ่าอันนี้สำหรับ
คันเว้าแล้วข้อยก็บ่ได้ย่อท้อดอกตามข้อยก็ดีคันว่าอันนั้นก็เพิ่นนี่ต่ำต้อยกว่าหมู่ที่สุดเลย
เรื่องนี้ แม่นบ่
อืมข้อยผู้อยู่เบิ่ง
บ่เคยรู้เลยเดะว่ามีจั่งซี้แล้วก็บ่รู้ว่าเพิ่นยังกินน้ำสร้างอยู่เนาะ
อืม แม่นอืมซ่าข้อยอันผู้ติดตามมานี่ตั้งแต่ข้อยกับเอื้อยหั้นล่ะติดตามมานี่เขานี่ด้อยพัฒนาสุด
อืม
อืมนั่นน่ะนะแต่ว่าจั่งใดก็ให้สู้ทนเด้อทางนี้ว่าตั้งมกตั้งใจหาบัดก็เลยแม่ของเพิ่นนี่ก็เฮ็ดกินอยู่นี่แหละยามฝนเนาะว่าขออนุญาตนำในตารางนี่ก็นั่งอันสิตำข้าวเบื่อสิแกงหน่อไม้ก็ล้มในนี่เลยถ้าข้อยก็ไปโรงหมอแขวงมื้อนั้นเลยตอนประมาณนั้นบ่ายสองโมงนี่ไปฮอดโรงหมอบ้านเฮาเขาอ้าวบ่ได้ประมาณสามโมงก็ส่งโรงหมอแขวงก็ไปพุ่นเลยเด้อืมก็เลยมาเป็นจังนี้ล่ะเป็นย่างบ่ได้ไปบ่เป็นบาดนี้ใส่ไม้คันเฒ่าอันนี้แหละยังว่าไข้แหน่พอไปได้แหน่แต่กี้โอ้ยข้อยว่าขออนุญาตเนาะ
อืม โอ้แสดงว่าเราเริ่มดีขึ้นได้นี่เนาะแม่นบ่
แม่นดีขึ้นก็คันเว้าหนึ่งแหละอาหารการกินเนาะบ่เพียงพอเนาะ
อืม
อันสองเนี่ยบ่ได้บำรุงนั่นน่ะนะมันบ่มีนี่แหละบ่แม่นหยังดอกอืม
ข้อยเห็นแล้วมา
<laughs> เออๆ
เพื่อนข้อยข้อยก็ว่ามาจอยมาเฮ็ดนี่
อืม
<laughs> แฮ่งจอยคักหายแต่บุญมาว่าบุญมาบ่เกื้อเข้ามามันจอย
แม่น ก็ อืม ก็ตัวนี้แหละว่าอืมข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เป็นนำน้องชายอยู่สิ่งแต่ตัวข้อยมีข้อยก็ให้เนาะตัวข้อยบ่มีข้อยก็ยอมคือกันว่าอืมหั้นนะ
อืม อืม
<coughs> ตัวนี้
อ๋ออันนี้สำหรับเรื่องครอบครัวเนาะ
แม่น
เท่าที่สังเกตเมื่อกี้เพิ่นว่าปวดท้องว่าซั่นแนมหาห้องน้ำอยู่ไส
บ่มีแหล้ว
ไปไสบัดนี้ยามเข้าห้องน้ำขุดคุ้มบ่
พู้นแหล้ว แม่นขุดคุ้มพู้นแหล้วเข้าป่าพู้นอืม
อืมห้องน้ำก็บ่มีเนาะน้ำใช้นี่ก็ยังน้ำนองเนาะ
อืม แม่นน้องเพิ่นนี่เดะนี่คันเพิ่นบ่ให้ใช้ก็แล้วอีเดะนี่
บาดาลแถวนี้มันเจาะได้บ่
ได้สบายแถวนี้หั้นมีแต่ซาวกว่าเมตรหั้นน่ะอืมน้ำน่ะ
อืม เดี๋ยวนี้เจาะบาดาลนี่จักพันบาทเรา
คันว่าธรรมดาสูบมือเราก็บ่เกินสองล้านนั่นน่ะอืม
สูบมือบ่เกินสองล้านเพราะว่าไฟบ่มีเด้เนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอ้ต้อง
ได้
โซล่าร์เอาแหละ
นี่ มานี่คราวเดียวหนึ่งเขาตำ
ไฟใช้ก็มีบ่ในเรือนนี่
บ่มี
ไฟใช้ก็บ่มี
แม่น
อืมเอาค่ำมานี่เฮ็ดจั่งใดอยู่นี่
ด้วยอัน อยู่ไปว่าซี้แหล้วบางบางเทื่อก็เด้ๆเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ซื้ออันนี้แหล้วในถ่านโคมนี่บางเทื่อบ่มีเงินก็อยู่มืดได้แล้วนี่อันนี้
บ่มีบ่ อิหยัง โอ้ใช้อันนี้
แม่นมื้อใดมีเงินก็ซื้อตัวนี้มาต่อมาใช้มื้อใดบ่มีแล้วก็อยู่มืดพากันงมมืดแล้วบาดนี้อืม
อืม
หั้นนะ
ที่ที่เบิ่งเห็นเนาะ
หั้นเด้ อืม
เวลาแบบผู้หญิงอยู่จั่งซี้นะ <laughs> สมัยแต่กี้พี่น้องขอโทษนำประจำเดือนมานะผ้าห่มนวมอะบ่ได้ยั้งเดะใช้มันแต่กี้เป็นประจำเดือน
แม่นแหละ แม่นๆอืม โอ้ยแน่นอนแหล้ว
<laughs> แล้วบัดนี้ลองถามเบิ่งดูเวลาเป็นประจำเดือนมาเฮ็ดจั่งใดอืมซื้อผ้าอนามัยใช้อยู่บ่ซื้ออยู่เนาะอยากได้อีกบ่
หัด อืม
มันก็จำเป็นอยู่แหละ
<laughs> นี่มันจำเป็นเด้นี่
แม่น แม่นแหล้ว
สบสบหนึ่งก็ถือว่าแพงอยู่ได้สำหรับคนหาเช้ากิน้ค่ำนะเนาะ
โอ แนวมันแหละ
เอออันนี้คือเรื่องสำหรับผู้หญิงบัดนี้ ผู้หญิงนี่ต้องสำอางเบิ่งแต่เรานี่คือสิบ่ได้สำอางลงเนาะซื้ออยู่บ่ไปบุญอยู่บ่บุญสิ่งดินดานได้ไปอยู่บ่บ่อืมก็บ่ได้ไปอีกเนาะไปก็มีแต่รายจ่ายแม่นบ่
แม่นแหล้ว เราบัดบ่มีเนาะ
ห้องน้ำก็บ่มีน้ำใช้ก็บ่มีน้ำกินก็ได้ตักเนาะไฟฟ้าใช้ก็บ่มีอ่าน่าจะต้องถังสร้าง
แม่น คืออ้ายน้องเห็นนี่แหละอือ
เจาะบาดาล
<coughs>
โซลาร์เซลล์
คันยามฝนนี่เปียกเบิดเดะนี่
เฮ็ดห้องน้ำบ่
แม่นบ่อนนอนนี่ก็เปียกหมด ผ้าขาวม้านี่ อื้อ
อืม
ของมันน้อยเนาะ
สมมุติว่าคันเราเฮ็ดเรือนใหม่นี่อ้ายว่าเรือนให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่งให้มันดีกว่านี้หน่อยหนึ่งสิใช้งบประมาณเท่าใด
ประมาณก็คันว่างบกว่านี้เนาะ จักหน่อยก็ประมาณสิบล้านนี่สิได้กว่านี้ได้
สิบล้านได้บ่
ใหญ่กว่านี้อีก
อืม
เพราะว่าเราไป
บุญมาต้องเวทางพี่
ขอซื้อไม้นำเพิ่น อืม
มันจึงเห็นเรือน
เราก็สิขยายใหญ่กว่านี้อีกนะเออ
แต่ต้องเป็นน้าทั้งพี่
ขยายใหญ่กว่านี้อีก
บ่เป็นหยัง
เราต้องได้มุงเกยออกมาบ่ให้กันสาดออกมาเด้ กันบ่ให้มันสาดเข้าไปแล้วได้หั้นน่ะ
อืม
อือ
คือยามฝนนี่ต้องเข้า
อือ
อยู่ในแม่นบ่
โอ๊ย <laughs> แนวอันนี้ฮะ เต็มที่อยู่นี่แหล้วทั้งลูกทั้งเต้าอยู่พื้นน้ำไหลลัดเลยเด้อนี่พื้นนี่ อืม
อืมอ่าก็ถือว่า
เนาะ ชาวไร่ชาวนาเราจำเป็นอดทนอยู่ไปนี่ล่ะ อืม
ใครแต่ว่าเพิ่นยังมีนาเฮ็ดเนาะอันนั้นข้าวในตารางหั้นได้ยินว่าซื้อแล้วแม่นบ่
อืม แม่น
เริ่มซื้อเฮ็ดนานี่ได้จักสอบซะ
เพิ่นบ่มีปุ๋ยใส่ได้ข้าวซาวไปสอบ
ซาวไปสอบนานี่เอาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเมื่อกี้อ้ายบอกหั้นนะ
แม่น เจ้าๆๆ
เพียงหัวนี่เนาะ
แม่น
หัวนี่ลงไปฮอดไส
ฮอดป่าแล้ว แล้วก็เลี้ยวมาใส่คันนี่แหละนี่ๆคันโตสวนบักแตงนี่โตลุ่มนี่ก็ซื้อกันเลยไปป่าพู้นล่ะ
ฮอด เออ เอาเอาต้นนั้นบ่แม่นบ่
บ่แม่นของเขาเจ้าอีกได
โอ้ฮอดพี่ลงฮอดป่าหั้น
แม่น
หมดหมดแต่เท่านี้บ่นา
แม่น เขา เขาปลูกสอบปลาย
อืมเขาปลูกเสาป้ายเขาปลูกเสาป้ายก็ประมาณสามปีสี่ปีเนาะ
แม่น ส่ำนั้นแหละ
เด้แต่ว่าเพิ่นก็ยังว่าไคเดะยังเฮ็ดสวนครัวอยู่เดะนี่
เออ เพิ่นนี่แหละผู้เฮ็ด อือ
ผักบัว
คันเฮ็ดอยู่นี่ก็บ่ได้หนีได้แต่นี่คันหนีก็แบะกินหมดอีกแล้ว <laughs> ข้าวแบะอีกได้
อืม
มักเล่นกระดกดก
แม่นอยู่
คันเราดูไปตาอยากซื้อตะนางให้เลาเนาะเพิ่นว่า
อืม
เออเด้คันเราปลูกผักนี่ก็ปลูกผักขายก็ได้เดะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อยู่ตลาดเราก็
<coughs> แม่นเพิ่น
เขายังซื้อผักจากทางอื่นมาขายอยู่น่ะ
เพิ่นนั่นปลูกหั้นบ่หลายหั้นเป็นว่าซี้ ข้อยสิว่าให้
เป็นหยัง บ่มีในบ่
บ่มีอันนั้น น้ำหนองเพิ่นน่ะจักมื้อเพิ่นให้ใช้มื้อใด คันถ้าเพิ่นบ่ให้ใช้แล้วก็แล้ว
อืม
คันว่าเรามีน้ำเราตำเรายังว่าสูบเนาะ หดได้
น้องนี่ของผู้ใดเนี่ย
ของผู้ใหม่เดะ
บ่แม่นผู้เก่า
แห้งแล้วเพื่อสิหดได้เนาะ
บ่
โอ้
อื ของผู้ใหม่
แต่น้ำนี้มันอยู่หมดปีเลยบ่นี่หรือมันบก
บ่บ่ฮอด ตกเดือนสี่ต่อไปก็บกแล้วนี่ อืม นั่นน่ะ
อืม
หนองเพิ่นน้อย
หนองมันตื้นเนาะ มันเป็นหนองอันนี้ซื่อๆ
แม่น นั่นนะข้อยว่า ให้เฮ็ดได้ก็พังหมู่เด้อว่า หมู่เว้าได้ก็อย่าว่า
อืม
อืม ต้องพังหมู่ เราอาศัยหมู่ว่า เอาน้ำเอาในรดนี่แหละว่า อืม
อืม
เพิ่นเว้าร้ายก็อย่า เอาหมากแตงหมากถั่วให้เพิ่นกินนำว่า อืม อาศัยน้ำของเพิ่นว่า
เอ้า เราไปไสแหละ <laughs> โอ้
หั้นเด้ช่วยข้าว
ช่วยเขาอยู่ไส เอ้า
แล้วแหล้วเนย
เออเราเข้าในเรือน อ่ะบัดนี้เราก็ย่างออกไปนอกเนาะ
แล้วก็ไปย่างไปพู้นไป อืม ไปหาแม่เจ้าพู้นล่ะ
อ่านี่ก็ถือว่า
อือ
เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ก็บ่เคยรับรู้มาก่อนเลยว่าบ้านเราก็ยังสิแบบมีครอบครัวที่
เอาไว้ดีเด้อล่ะปลดเด้อคันไดติบข้าวน่ะอืม
ก็ถือว่า จัดว่า บ้านบ้านเรานี่คิดว่าบ่มีแล้วเดะเนาะ
แม่นอยู่ คืออั่นเจ้าเว้าอั่น คือในบ้านเขาว่าสมบูรณ์ก็แม่นอยู่ดอก บัดผู้บ่สมบูรณ์นี่เดะเนาะ มันก็มีผู้ใดผู้หนึ่ง อืม
อืม
แนวนั้นแหละ มันเป็นนั่น
แต่ว่าไคแหน่ที่ว่ายังอยู่ดินตัวเองเนาะ
แม่น นี่ไดดินก็เพียงนี้ได
เพียงนี้ไปพู้น
แม่น เพียงนี้ไปพู้นเดะ อันนี้ก็ของผู้ใหม่นี่
อืม
เขาปลูกมัน
เบิ่งเสาเรือนมันก็คือดอกๆแห้งแล้วเนาะ
โอ๊ย กายว่าแหล้ว
เสา เสาเถียงเรานี่ก็ยังดีกว่านี้อยู่เดะเนาะบุญมา
อืมเพราะมันสิหัก เพิ่นสิขุดพู้นแหล้วทางพืชน่ะ <laughs> อืม
พู้นเลาเจ็บท้องเห็นบ่เลาถือเสียมแล่นแล้วบุญมา
<laughs>
เลาบอกว่าจักหน่อยสิไปทางหลัง อันนี้ก็คือ <laughs> ชีวิตความเป็นจริงอะพี่น้องพู้นน่ะ
แม่น โอ้ยลำบากหั้นแหล้วเนาะ
อืม
ไปทางใดหั้น
น้ำน้ำนี่ก็อาบน้ำหนองเนาะ
แม่น มีแต่ข้อยนี่แหล้วช่วยเหลือ
เลาเป็นคนตักบ่น่ะ
หะ
เลาเป็นคนตักมาให้อาบบ่
แม่น อืม
อ้ายเอื้อน้องก็อาบอยู่นี่บ่หรือเขาไปอาบอยู่หนอง
อาบอยู่หนอง
โอ้มีแต่เลาตักมาให้แม่
อ้าย เออสองคนนั่นล่ะ ผู้ย่างบ่ได้หั้นล่ะเพิ่นตักมาให้
อืม
มีหยังก็มีแต่ข้อยหั้นแหล้วช่วยเหลือเพิ่นแต่ละเทื่อ
อา
ข้อยก็ว่า โอ้ยเนาะ บัดข้อยคาเวียกคางานก็บ่ได้ช่วยเหลือเด้อว่ะอืม
แล้วเฮ็ดจั่งใดคือมื้อเช้านี้ได้เสนอเรา รู้มาแต่ไส
ก็เสนอไปนี่แหละ ทางด้านนั้น
โอ้
ให้เอื้อยน้องหลายคนฟังนี่ล่ะ อือ ตัวนี้ก็ดี
โอ้ผ่านมาก็เคยเสนอผู้อื่นอยู่แม่นบ่
แม่น เคยเสนออยู่ เว้าไปเรื่อยเรื่อยแหล้ว ตามในบ้านตามหยังข้อย ข้อยก็เว้าว่า
อืม
ผู้นั้นก็ทุกข์ยากจนอีหลีใดว่าพิการพร้อมว่ะ อืม จนไปโรงหมอแขวงก็จนใบสำมะโนก็คนละใบจนขาด โอ้ย ข้อยว่า อุกใจนำเด้ข้อยว่าแนวนี้
อืม
ไปหั้นแพทย์หมอเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังใด เพิ่นก็ โอ้ แนะนำดีขนาดว่ะ อยู่แขวงก็ดี
อืม เพิ่นว่าต้องได้กายภาพบำบัดแม่นบ่
แม่น อืม เขาว่า โอ้ย เพิ่นว่าเจ้านี่คือว่าอันนั้นที่สุดกว่าหมู่เนาะ โอ้ย ข้อยก็เลยว่าบ่อยากเว้าแหล้ว คันว่าเบิ่งเพิ่นก็รู้เอาว่ะ อืม ทุกข์ยากอีหลีว่ะ อืม
เอ้า อันนี้ก็สำหรับเรื่องราวของครอบครัวแม่กะแซเนาะพี่น้อง หรือว่าครอบครัวน้องนุ้ยเนาะ แต่ว่าเรื่องราวของเพิ่นนี่ก็บ่ทันได้เบิดเพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวเราตามต่อในคลิปสองเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเหลือครอบครัวนี้ก็สามารถติดต่อหาทีมงานได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็ได้มีงบบางส่วนมาช่วยเหลือเพิ่นเบื้องต้น แต่ว่าสิมอบให้เพิ่นในคลิปถัดไปก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี